สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ มิชลินขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ดีกว่า เครื่องดื่มบิ๊กโคล่า ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
ในที่สุดมันเยอะขนาดนี้ต้องรักษาด้วยวิธีการ
ฉีดยาให้เป็นวัยทองค่ะ
เพื่อ
เพื่อให้ หยุดหยุดการเจริญเติบโตหยุดฮอร์โมนทั้งหมดในร่างกายอ่า
อ๋อถ้าเราเป็นวัยรุ่นอยู่
อืม
มันก็ยังมีฮอร์โมนมีอะไรฉีดให้เราเป็นคนแก่ไม่มีฮอร์โมนไม่มีอะไรซะ
ไม่ต้องมีฮอร์โมนมันซะเลย
อ่า
อันนี้เป็นการ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นเหรอก็สามสิบ สามสิบกว่าแล้วนะอืมใช่
โดยประมาณสามสิบแล้ว
แล้วก็เนี่ยค่ะ
ผลของการเป็นวัยทองจากการฉีดยา
เราไม่รู้ไงแต่โลกรู้ <laughs> เราไม่รู้
เราไม่รู้คือ
เข็มอะไม่รู้จะอธิบายไงคือเข็มอะมีผู้ปกครองมีคุณแม่เป็นวัยทองมาแล้วมีคุณน้าเป็นวัยทองมาแล้วอะ
แล้วหนูเห็นเหรอ
คนเป็นเขาไม่รู้ตัวค่ะเงี้ยแล้วเราไม่เข้าใจเขาไงคะ
อ่า อ่า
ปรากฏว่าพอเป็นเองแล้วไม่มีใครเข้าใจกูเลย
เราก็โดนคนอื่น
ไม่มีใครเข้าใจกู
คนอื่นก็ไม่เข้าใจเราเหมือนกัน
ใช่
เช่น
อ่ะง่ายๆเลยคือตอนนั้นสร้างบ้านอยู่
อ่า
แล้วก็ไปต่างจังหวัดกลับมาเนี่ยคือคุณแม่ที่บ้านเนี่ยเป็นสถาปนิกกันหมดเลยเขาก็เห็นเขาหวังดีว่า เปลี่ยนรูปแบบบ้านเรานิดหน่อยอ่ะเพื่อให้มันดีขึ้นอ่ะ
อืม
แต่เรามาถึงแบบยืนแบบ ทำไมแบบเป็นอย่างเงี้ยสมมุติว่าต้องมีประตูตรงนี้แล้วไม่มีอย่างเงี้ย
อืม
เป็นพี่ดูทำยังไงอ๋อ
เพราะอะไรครับ
เออ
มันดีกว่ายังไงครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ไหวจริงๆก็แก้กลับมาได้นะครับอ่ะแล้ว
ยืนร้องไห้ <laughs> ร้องห่มร้องไห้ขับรถออกไป จะไม่เป็นลูกแล้วจะไม่ทำบ้านไม่มาอยู่แล้ว
คือกลายเป็นเรื่องใหญ่มากอ่า
แต่ตอนนั้นไม่รู้ตัวนั้นทำไมไม่เข้าใจอ่ะจะมีเหตุผลไม่ได้อยากได้อย่างนี้เข้าใจไหมไม่มีใครเข้าใจเลยเหรอ
ฉันหนีออกจากบ้านเลยฉันจะไม่เป็นลูกเธออีกแล้ว
ขับรถไป อืมแล้วก็เหมือนกับแบบ ลงมา ทุกคนทานข้าวไปแล้วเงี้ย ไม่รอ ซึ่งเมื่อก่อนตั้งแต่เด็กจนโตไม่เป็น
ก็มี มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้มาตั้งนานแล้วว่า
เออแต่ไม่เป็น
อันนี้เขาไม่ได้รอเขากินก่อน แต่ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เป็น
ลงมาแบบ กินกันไปแล้วเนี่ยไม่กินไม่กินเดินออกไปเลยไม่กิน อะไรอย่างเงี้ย แล้ว
ไม่กินข้าวเลย
แล้วแม่ก็จะอะไรเป็นอะไรไม่เข้าใจ ทำไมไม่รอไม่คือมีเหตุผลของตัวเองแต่ไม่มีใครฟังอะค่ะโอ้แล้วมันเป็นเรื่องที่เรา
นี่คืออาการที่จิตของเรากลายเป็นการเปลี่ยนแปลงจาก
มันไม่มีฮอร์โมนเข็มเพิ่งรู้ว่าอ๋อคนวัยทองตอนนี้นะถ้าเข็มเป็นวัยทองตอนนี้เข็มว่าเข็มรับมือได้ดีขึ้นนะมันมีประสบการณ์แล้วไงคะแต่เข็มจะบอกว่าใครที่มีพ่อแม่ที่กำลังเป็นวัยทองต้องเข้าใจเขาจริงๆเลยอะ อย่างน้อยฟังอย่างเดียวอย่าพูด
อย่างนี้เวลาไปทำงานก็ยิ่งหนักดิคนในครอบครัวยังงงคนคนร่วมงานไม่ยิ่งงงคุณเหรือว่าเฮ้ย
คือเข็มชอบเป็นพิธีกรเอางี้ดีกว่าเข็มไปกองเนี่ยเข็มจะแบบมีความสุขอะ
ครับ ครับ
อยากทำท่องสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยคือจะเตรียมแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะอย่างสมมุติสมัยก่อนเนี้ย คือก่อนที่เข็มจะได้ยาตัวเนี้ยนิดๆหน่อยๆอะมันเป็นเรื่องตลกไงเราโอเคมาตลอด
แล้วเราอยากทำ
แต่พอถึงจุดหนึ่งอะพอเราได้เราเราไม่รู้ตัวแล้วค่ะแต่มันเหมือนกับว่าเขาพูด อะไร กับเรานิดหน่อยเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้อะเราก็เดินเหมือนกับเดินหลบๆแล้วทุกคนก็ไม่รู้เพราะเราเคยเป็นคนเฮฮามาตลอด หลบๆเข้าไปเข้าห้องแต่งตัว ร้องไห้
น้อยใจ
น้อยใจโปรดิวเซอร์มาทีมงานมาโอ้ปลอบกันใหญ่เลย
มีเรื่องนู่นเรื่องนี้ปั๊บกระทบเลย
ทานข้าวเราอะเข้าใจตลอดว่าเราอัดรายการเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนกับเป็นข้างนอกมันจะมีฟาสต์ฟู้ดมีมีอะไรซื้อของทานได้แต่เมื่อมันดึกเกินไปมันก็ปิดไงปิดแล้วก็จะไม่มีวันหนึ่งรู้สึกอ้าหิวถามอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบโอ๊ยหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วจะหาคนไปซื้อให้ก็ไม่มีใครไปซื้อให้หิวหิวแค่เนี้ย น้อยใจอะเดินไปแบบใช่เดินไปแบบนั่งคนเดียวอย่างเงี้ยคือพี่ดูเข้าใจไหมคะว่า
ร้องไห้
เข็มมามานั่งคิดกลับไปอะถ้าเราแบบ อุ๊ยหิวมากเลยค่ะขอเอาไปซื้อนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวเอาน้องทีมงานไปคนนึงคือมันทุกอย่างมันแก้ไขได้ไงแต่เราเลือกที่เราจะเก็บ
อืม
แล้วเราก็มาเสียใจเสียใจอะไรก็ไม่รู้กลับบ้านขับรถโอ๊ย
ร้องไห้อีก
ดราม่าเปิดเพลงเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อนั่นคืออาการวัยทองที่ไม่รู้ตัว
แต่ตอนนั้นไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวค่ะ
อันเนื่องมาจากการใช้ยาบังคับให้มันต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่จนกระทั่งถึงวันที่ คือเข็มมาตอนนั้นเข็มเข็มไปถ่ายหนังอยู่เรื่องหนึ่งด้วย
อ่า
ตอนนั้นก็รู้สึกแย่คือพอผ่านเวลาผ่านกลับมาแล้วอยากจะกลับไปขอโทษทุกคนเลยจริงๆนะ
อืม
คือถ่ายถ่ายหนังเนี่ยคือมันจะต้องเป็นช็อตกลางคืนทั้งหมดก็จะนัดหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าคิวกลางคืน
ครับ รอมืดแล้วจะได้ถ่าย
ถูกพอแตะตีสาม เราก็เริ่มรู้สึกว่าอะไร
อ๋อนี่ยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่ายหนังมันถ่ายสามเดือนสองเดือนไม่เห็นมีปัญหาเลยพอเราได้ยานี้ไปเนี่ยเราอะรู้สึกว่า ทำไมเราทนไม่ได้แต่เราก็ไม่รู้เราเราไม่รู้ตอนนั้นเราว่าทำไมเราทนไม่ได้แล้วเราก็แบบ กลับบ้าน ขณะที่คิวเราจะถ่ายอยู่แล้วคนมาบรีฟเนี่ยรอแป๊บนึงนะคะแล้วน้องๆพี่ๆในกองเขาก็จะแบบพี่เข็มรอแป๊บนึงเกรงใจเราสุดขีดอะ
อืม อืม
แต่เรากลับแบบ ฉันโกรธฉันเหวี่ยงฉันกลับบ้านแหละขับรถกลับบ้านแต่จริงๆไม่ได้กลับเราวนอยู่แถวนั้นแล้วก็แล้วคนโทรมาโปรดิวเซอร์โทร กลับแล้วค่ะ ยังไม่กลับอ่ะ
แต่จริงๆหลอกเขา กลายเป็นคนขี้โมโหแล้วก็แสดงออกแบบนี้
แล้วก็จะบอก
สุดท้ายได้ถ่ายไหมคืนนั้น
ก็กลับไปถ่าย
อ๋อกลับไปถ่าย
กลับไปถ่ายตอนตีห้า
แต่คนเขาก็จะล่ำลือว่าคุณเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยใช่ไหม
แต่ที่ที่ผมเล่าตอนนี้นี่คือหลังจากนั้นถึงคิดอย่างนี้นะแต่ตอนนั้นคือแบบเปลี่ยนเสื้อถึงแบบพอเราบึ้มไปยืนตรงที่ mark ปั๊บอะ กองเงียบ ผู้กำกับดาราร่วมเป็นแบบเงียบทุกคนคือแบบกลัวเราไปหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าถ่ายยืนคัดเสร็จพี่เข็มคิวหมดนะคะวันนี้โอเคไม่ขอบคุณไม่หลักขับรถกลับเลยแบบโชว์ว่าฉันโกรธนะอะไรเงี้ยเป็นใครอ่ะ
อันนี้มันนึกได้ทีหลังว่าเป็นใครถึงทำเช่นนั้น
มันนึกทีหลังว่าแบบเฮ้ยทำไมเราทำอย่างนั้นเสียใจแต่ ก็รู้ว่าแบบเออเข็มอยากให้รู้ว่าตอนนี้เราเริ่มกลับไปยอมรับอะไรหลายๆอย่างเลยว่าเฮ้ยตอนนั้นเราก็ไม่ดีจริงๆอ่ะ
โอเคแปลว่าตอนที่ใช้ยาที่ทำให้เกิดวัยทองนั้นจะมีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกับทีมงานแล้วแต่ประเภทไหนที่คุณไปทำ
อ่าเอฟ ลาออกเลยค่ะ
โดยที่คุณไม่รู้ตัว อ๋อลาออกจากรายการเพราะเรื่องนี้เลยเหรอ
ลาออกจากรายการนี้เป็น เข็มให้ยาวัยทองมาหนึ่งปีเต็ม ปีเออเขาเรียกอะไรอ่ะเดือนที่สิบสอง
อืม
แล้ววันที่เข็มไปบอกหมอว่าไม่เอาแล้วว่ายานี้จะถ้าหมอให้ต่อฆ่าตัวตายแน่ๆตอนนั้นจำความรู้สึกได้เลยพอเริ่มแบบสักช่วงตะวันตกดิน <gasps> โอ้ยเหงาเครียดโอ๊ย ทำอะไรดีเฮ้ยเศร้าเศร้าเศร้าอย่างนี้เลยอะ
ทุกวัน
ทุกวัน
แล้วคุณจะแก้ปัญหานี้ยังไงเปลี่ยนยาเหรอหรือหรือเปลี่ยนหมอหรือทำไง
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคือตอนนั้นนะพอพอเข็มออกปั๊บก็ยังแบบฉันออกละ ฉันแบบไม่ work แล้วแล้วก็ ยอมรับตอนนั้นนะคะว่าแบบออกเพราะน้อยใจ น้อยใจนู่นแล้วแล้วเราแบบมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นสมมติว่าเต็มร้อยเนี่ยมันมันประมาณของเราเนี่ยประมาณ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่กลับมาดูตอนนี้ความน้อยใจของเราตอนนั้นน่ะ ถ้าเทียบกับชีวิตตอนนี้ความน้อยใจของเรานั้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ
อืม
มันกลายเป็น เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
มันขยาย จริงๆเราไม่ต้องน้อยใจขนาดนั้นก็ได้อ่า
ไม่ใช่เรื่องเลยอะ แล้วก็ทุกคนผิดหมดอ๋อคนดูผิดคนนี้ไม่ยอมรับความผิดตัวเอง คนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ดีคนนั้นพูดไม่ดีคนนี้ชีวิตเราไม่ดีคนนั้น เสื้อผ้าไม่ดีนี่
สุดท้ายทีมงานเขาก็ต้องนึกกลับกับเหมือนคุณนะก็เขาก็
ตอนออกเขาทุกคนประชุมแล้วออกไปเลย
เขาก็ไม่อยากเขาก็คิดว่าคุณไม่ดีเหมือนกันว่าทำไมคุณทำตัวแบบนั้น
จริงๆใช่ คือเขาก็คิดว่าแบบ ขอโทษผ่านเลยนะคือเดือนนั้นนะที่เข็มออกเนี่ยนะคะเข็มจำได้เลยเดือนกุมภาเนี่ยเข็มหยุดฉีดยาตั้งแต่มกราไปเดือนกุมภาเนี่ยยังไม่สำนึกนะยังนะเพราะมันยังมียาอยู่ในตัวมันมันต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือน ให้ยามันออกจากตัวเราให้หมด กุมภาออกลาออกออกเด็ดขาดเลย มีนาเริ่มแบบ ทำอย่างอื่นก็ได้ <laughs> ไม่ได้แคร์หรอก <laughs> เมษาเริ่มออกมาไหมวะเนี่ย
อืม อืม อืม
พฤษภาฉันทำอะไรลงไปวะเนี่ย
อืม
แล้วปลายปีจำได้ประมาณสิงหาโทรไปคุยกับเจ้าของรายการ
อืม
แล้วแล้วเขาแบบเหมือนกับติดอะไรอยู่ไม่รับอาหารส่งเมสเซจไปยาวมากเลย ขอโทษ ทั้งหมดเนี่ย คุณไม่ผิดกันเลยอ่ะฉันเองเลยอ่ะอืมอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม ผมว่าคุณต้องเปลี่ยนวิธีการรักษาเพราะไม่งั้นไปทำอะไรก็จะมีปัญหา
เปลี่ยนค่ะสุดท้ายก็เปลี่ยนสุดท้ายก็คือขอคุณหมอให้หยุดให้ยาคือมันทุบเทาไปหมดเลยชีวิตมันเทาจริงๆพี่ดูแล้วอธิบายให้ใครฟังนะบอกแม่ตื่นมามันเทาเลยอ่ะแม่บอกว่า
อ่า
มันยังแม่นึกไม่ออกเห็นบอกเฮ้ยมันเทาแบบขับรถออกมานี่เหมือนเมฆมันมาอยู่แถวเนี้ยคือมันไม่ได้แบบอ้าวมันอยู่ตรงเนี้ย เทาตุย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 อย่างเงี้ยเครียดไปหมดเลยแล้วก็ผอม
คุณเคยถามหมอไหมทุกคนที่ใช้ยานี้เป็นงี้ไหม
เหี่ยว เคยถามค่ะมันจะส่วนหนึ่งคือสมมุติว่าสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ใจ
พื้นฐานเราเป็นคนใจน้อยอยู่แล้วแต่ปกติเราอดทนหรือไง
ไม่ใจ เราเราไม่ได้ฝึกมันมันยังไม่ถึงอายุอ่ะ
อ๋อความเข้าใจโลกมันยังไม่ใช่
โอ้มัน
คือวัยทองมันจะมาพร้อมกับคนที่มีประสบการณ์ชีวิตแล้ว
ถู กปลงอ่ะลูกโตไปหมดแล้วแบบอะไรก็ว่าไปใช่ป่ะอยู่ดีดู
อ๋อ อันนี้มันมาตอนเด็กก็เลยไม่ได้ดูแลไม่ได้อ๋อโอเคชัดเจนเปลี่ยนเป็นยาอะไรครับเป็นยังไงครับ
อัดตึงเลยอ่ะ ก็ไม่ได้ ยังคิด ก็เปลี่ยนเป็นยาโปรเจสเตอโรนอันนี้คือผ่านไปหกเดือนแล้ว
ชื่อเหมือนพวกฮอร์โมนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะใช่ใช่ใช่คือผ่านไปปั๊บเนี่ยอ่ะเริ่มแบบ หยุดยาชีวิตเริ่มปกติละฟ้าเริ่มถดไปไกลๆหน่อยละเริ่มแบบสบายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะปรากฏว่า
อ่า
ปวดท้องอีก
อ๋อหยุดยานี้มันก็กลับไปหาเรื่องเดิมเรื่องซีดเรื่องพังผืดเรื่องอะไรไป
ผ่าตัดเลยคือผ่ามันหลายรอบมากเข็มผ่ามา คือวางยาไปเป็นแบบนับได้ประมาณที่ชัวร์ๆเนี่ยเจ็ดแปดครั้ง
ผ่าตัดไอ้ท้องเนี่ยเหรอ
ใช่ ก็ปรึกษาคุณหมอคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าโอเคอย่างนั้นลองเปลี่ยนยาดูแต่ยานี่ต้องฉีดทุกเดือนผมเตือนนะครับ
จะเกิดอะไรขึ้น
คุณเข็มจะอารมณ์ดีมาก
อ้าวก็ดีแล้วนี่
จะมีความสุข
อ้าวก็ดี
แต่เข็มจะอ้วน มันเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มีอยู่ในผู้หญิงท้อง ผู้หญิงเห็นไหมผู้หญิงท้องจะ
คุณก็จะ คุณ
มีน้ำมีนวล
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ปัญหาของมันก็คือเซลล์มันจะอมน้ำอะเซลล์ในร่างกายเราเนี่ย
เพราะเขาจะต้องเตรียมไว้ให้เด็กน้อยมากินใช่ไหม
แต่เราไม่มีไง
ต้องขยายตัวขึ้น
มันเหมือนคนท้องไปเรื่อยท้องไปเรื่อยท้องไปเรื่อยแล้วไม่คลอดอ่ะ
ขึ้นมากี่กิโล
เอส เอ็ม เอส คุณเข็มไปทำอะไรมาคุณเข็ม แล้วหันไปดูมอนิเตอร์โอ้โห อะไร
หมายถึงว่าคุณก็รู้สึกแบบเดียวกัน
แล้วเสื้อผ้าเขาเตรียมให้ใส่ไม่ได้อะเข็มเดินกับวิ่งเนี่ยวันละนะคะห้ากิโลพยายามจะให้มันลงให้ได้แล้วมันไม่ลงไม่ลงเราก็รู้สึก ยอมแพ้อะ
แล้วตกลงตอนนี้ใช้ยาอะไรอีกไหม
เข็มเขียนเลยนะว่า เข็มอยากเป็นคนดีเข็มรู้ว่าเข็มไม่ใช่คนดีแต่เข็มเชื่อว่าเข็มเป็นได้
อ่าทุกคนก็โฆษณาว่าต้องเร็วต้องเร็ว
จริง ครับ
เราเร็วกว่าคนอื่น
อ่าทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลยนะฮะ
อ่า
วันนี้ผมก็เลยจะมาเป็นทนายแก้ต่างให้กับความช้าครับพี่
อ่า
อ่า